สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเสียง Harmonic เสียง Harmonic เนี่ยคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงจากที่เราพูด เสียงนกร้อง เสียงอะไรต่างๆ ที่เราได้ยินทั่วไปเลย ก็ Harmonic เนี่ยมันเกิดจากเสียงที่ทับซ้อนกันจากเสียงเดิมขึ้นไป อย่างเช่นโดยปกติเวลาเล่นเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เปียโนคีย์บอร์ดหรือแม้แต่เครื่องเป่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราได้ยินเสียงโน้ตตัว C อย่างเงี้ยหรือโน้ตตัวโด มันอาจจะได้ยินแค่เสียงเดียวแต่ที่จริงแล้วมันแบบมีเสียงที่ซ่อนอยู่ในนั้น อย่างเช่นโน้ตตัวมีหรือโน้ตตัวซอน แล้วภายหลังเนี่ยเขาได้ทำการเอามาประยุกต์ในการสร้างคอร์ดขึ้นมานะครับผม แล้วก็พวกขั้นคู่ต่างๆ อย่างเช่นในเสียงกีตาร์นะครับ มันก็จะเกิดเสียงจาก Harmonic อย่างเช่น fret ที่ 5 fret ที่ 7 และ fret ที่ 12 ที่ออกได้ชัดสุด หรือไม่ว่าจะเป็นเสียงทั่วไปเลยก็อย่างเช่นโน้ตตัว C อย่างเช่นโน้ตตัว C เราฟังอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่เสียงตัวเดียว แต่จริงๆมีเสียงอะไรที่ซ่อนอยู่อีกนะครับผม อย่างเช่นเรามาที่คอร์ด E แล้วกัน จะเป็นเสียงนี้นะครับผม ถ้าเกิดผมจะเล่นให้เป็นเสียงโน้ตตัวมีให้เป็นในลักษณะของคอร์ด ผมก็มาแตะที่เฟส12 สาย 1 หรือสาย 6 ก็ได้ครับ จะได้เป็นเสียงเดียวกัน หรือสาย 6 ก็โดยประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเล่น Harmonic แบบคร่าวๆให้ดูนะครับ วิธีการเล่น Harmonic นะครับผมก็จะมี fret 5 fret ที่ 7 fret ที่ 12 นะครับผม วิธีการเล่นก็แบบใช้นิ้วแตะนิ้วไหนก็ได้ แค่แตะลงไป สมมุติผมแตะไปที่ fret 12 เป็นสาย 1 แล้วกัน แค่แตะเฉยๆแตะแล้วปล่อยครับ fret ที่ 5 fret ที่ 7 ประมาณนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นี้ก็เสียง Harmonic เนี่ยที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยก็ประยุกต์ใช้ได้แบบหลายแนวทางเลย ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นศิลปินคนหนึ่งที่ผมฟังบ่อยๆ อย่างเช่นรูเบนวานนะครับ ลองไปฟังกันดู ก็ถ้าเป็นใน Harmonic ครับผมให้มันเล่นแบบกระจายมากขึ้น แนะนำให้เล่นบนกีตาร์ไฟฟ้าครับผมกีตาร์ไฟฟ้าที่มีคันโยก ไม่ว่าจะเป็น Floyd Rose หรือคันโยกธรรมดาครับผมก็จะเล่นได้หลายสไตล์หลายแนวเลยในการเล่น Harmonic ทำให้เสียงมันแบบไปได้กว้างมากขึ้นนะครับผมในการแต่งเพลงทำให้เสียงหวานขึ้นด้วย ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งก็จะเป็นอย่างที่ได้ยินกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับผมจะดีดออกมาประมาณ fret 5 fret 7แล้วก็ fret 12หรือถ้าเพื่อนๆชำนาญมากกว่านั้นก็อาจจะมี fret อื่นที่อาจจะออกมาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ติดตามกันได้ที่ Facebook Music Plant นะครับผมหรือช่องทางการติดต่อต่างๆเนี่ยเราจะขึ้นเอาไว้ให้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ